ตรงนี้ ตรงนี้ โอ้โห ได้เหรียญด้วย โอ้โห โคตรมัน งั้น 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 โห เท่มาก พวกคุณจะไปตรงนี้ดู งั้น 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 บึนบึน งั้น งั้น วิ่งไปเลย งั้น โอเค ผมจะไปในเมือง อ้าว ฟิกแล้ว โอเค ไปต่อ งั้น ผมไปตรงนี้ดี โอ้โห ผมจะเข้าเมืองแล้ว เฮ้ย ผมจะเข้าในเมืองแล้ว ผมจะเข้าเมืองแล้ว เฮ้ย ผมจะเข้าเมืองแล้ว โอ้ย ไป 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 ไม่ ไม่ หลุด กระดก บัน บัน งั้น อ้าว รถจมน้ำ อะไรวะนี่ โอ้โห เหินซะด้วย งั้น โอ้ อ้าว งั้น โอ้โห ว้าย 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 โอ้ จะเกิดแล้ว งั้นมา อ้าย ชนป้าย งั้น อ้าว ฟิกแล้ว งั้น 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 โอ้ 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 ไม่ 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 เอา เอา อะไร โอ้ โอ้ ไม่ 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 โอ้ โอ้ ชนป้ายรัวๆ อ้าย อ้า ไม่ เหินซะด้วย งั้น ผมจะเหินแล้ว เอา งั้น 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 อื้อหือ เหินเลย โคตรสวย โอ้โห เท่ไหม เท่ไหม ว้า ไม่ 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 หลุดโค้งอีกแล้ว ไม่ หลุดโค้ง ไม่ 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 อะ ชนฟิกเลย ไม่ แงน แงน โอ้ ชนเลย ไม่ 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 โอ้ โอ้ นั่นไง ผมจะชนต้นไม้ โอ้ย ชนไม่ได้ โอ้ย ผมจะไปตรงนั้นแล้ว ผมจะไปตรงนั้น ผมจะไปในเมือง โอ้ย ผมจะไปในเมือง ผมจะไปในเมือง แงน แงน ไม่พังเลยรถ อื้อหือ ยอดเยี่ยม แงน แงน โอ้โห แซงรถคันนั้น ผมจะแซงรถโรงพยาบาล เย้ แงน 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 จะแซงรถบัสด้วย แน่ โอ้โห โคตรเท่ แงน แงน เอ้ย อันนั้นป้ายอะไรนะ ไม่ทัน โอ้ย ถ่ายบัตรประชาชน เย้ เย้ แงน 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 โอ้ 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 ไม่ ไม่ โอ้ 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 งั้น โอ้โห เอ้ย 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 เออ เกมแหลก เออ แหลกจัง เออ จะชนแล้ว เออ ชน โอ้ย ผมจะไปขึ้นในท่อ ผมจะไปขึ้นในท่อ ผมจะไปในท่อแล้ว สาม สอง หนึ่ง ไป เย้ โอ้โห งั้น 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 โอ้ ไม่ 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 เออ ฟิกเลย อะ อ้าว ร่วงแล้ว เงี้ย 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 อะ ไม่ อะ ขอดูแผนที่แป๊บนึง ขอดูแผนที่แป๊บนึง เอ้ย เราต้องไปในเมืองแล้ว เราต้องไปในเมือง นั่นไง เมือง อ้า ชนแก๊ส งั้น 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 จะไปในอุโมงค์ จะไปในอุโมงค์เลย งั้น งั้น อ้า รถเมล์กำลังจะร่วง อ้าว ไม่ร่วง งั้น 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 โอ้โห ผมจะไปตรงนั้นเลย สาม สอง หนึ่ง อะ อะ ไม่ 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 โอ้ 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 ไม่เท่ เงี้ย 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 ผมจะไปตรงนั้นเลย ผมจะเหิน สาม สอง หนึ่ง เงี้ย บึ้น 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 เงี้ย เงี้ย บึ้น ไป อะ เงี้ย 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 เฮ้ย เบรก เบรก โอ้โห โคตรเท่ เงี้ย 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 ชนเลย ปุ้ม ชนถังขยะปลิวเลย อะ อะ ไม่ ไม่ ทำไมรถเป็นอย่างนี้ โอ้ ไม่ รถพังหรือเปล่า เอ้ย เอ้ย ไม่ เกมมันแหลก โอ้ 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 โอ้ย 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 โอ้ มีที่เหินถังขยะด้วย งาน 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 น่ะ ฟิก ไม่ ฟิกแล้ว ไม่ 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 แย่มากเลย งูของกินแซ่บ